สวัสดีครับ
อันนี้ลองเละนะน้ำท่อแตก
วันนี้
นี่ดูต้นแค่นี้ขาวๆมันเดิน
เขาจะพาชมสวนเขาครับ สวนกล้วยเขาครับ
มันจะออกลูกแล้ว
นี่กล้วยครับ
ข้างในน่าจะออกอยู่
ไปครับ ตามเขาไปครับ
ตามมาตามมา
เขาจะโชว์อะไรของเขาไม่รู้ครับเพื่อนๆ มาครับ
บอกว่า อากาศอะไรสุดยอดบริสุทธิ์มาก
หนาวครับ <laughs> เป็นอะไรที่ผิดฤดูมากเลยครับ หน้าหนาว
นี่
แถมมีฝนตก
เหรอหาแล้วนี่
โอ้นี่ครับ
ปีไปแล้ว
ดงกล้วยเขาครับ คืออะไร
กล้วยไง
ไหน
แทงปีแล้ว
อ๋อ เขามาโชว์
ลูกค้าต้องแย่งกันอีกแล้ว อันนู้นก็กำลังจะแทง
นี่ครับ อ๋อ เขาบอกจะ จะมีลูกกล้วย กล้วยจะมีลูก
ไหนใบเริ่มสั้นๆอ่ะเธอก็ดูได้เลย
ดูอะไรดูไม่เป็น นี่เขาเริ่มห่ออีกแล้วครับ
นี่ไงพอใบมันเริ่มสั้นสั้นลงสั้นลงเนี่ยมันก็จะแทง
เพื่อนๆ นี่เขาห่ออีกแล้ว
นี่หอแล้ว ลูกค้าจอง
เดือนไหนจะได้กิน
อีกสองเดือนเดือนกว่าๆ
<laughs> นู่นครับ อันนั้นที่ห่อไว้ก็ใช่
หมดแล้วมั้งไม่มีแล้ว
แล้ว
ทีนี้ก็เป็นทั่วไป
เขาพามาชมสวน หลังบ้านเขาค่ะ
อากาศดีนะอันนี้เดี๋ยวเราใกล้ออกลูกแล้ว รออีกแป๊บนึงนี่ย้ายมาจากหน้าบ้านนะเนี่ย
ใช่ เพื่อนๆจำได้ไหมต้นนี้
ย้ายมาจากหน้าบ้านนะครับนี่มันกำลังจะแทงหน่อ
ต้นนี้สูงที่สุดในบ้านนะคะ ป้าเดินไปดู ป้ายืน
นี่เธอ
สูงขนาดไหน
เดี๋ยวมาดูนี่อันนี้มันสั้นแล้วใช่ไหม ตรงคอมันเริ่มออก
นั่นไงมันแทงแล้ว อันนั้น
ไหนไหนนั้นแทงแล้วอันนี้นี่กำลังแทงนี่ใบสั้นสุดท้ายแล้ว
นั่นไง
ก็จะแทงแล้ว
อ๋อ โอเค
กล้วยมาเลยไม่ใช่วะ อันนี้กล้วยหอมไม่ขึ้นสักที
จาก
ได้มาฟรีเป็นปีแล้ว
เดี๋ยวนะครับ สวนกิจการเขาครับ
ไม่รู้ทำอะไรเยอะไปหมด
<laughs> ครับสวัสดีครับ
เหนื่อย